ในบทนี้เราจะมาดู ในหัวข้อแรกก็คือ ทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นนะฮะว่ามีส่วนประกอบ ของดนตรีนี่มีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ตัวโปรแกรมที่ท่านควรจะต้องมีนะครับมีอะไรบ้าง ในที่หนึ่งก็คือส่วนประกอบของดนตรีนะครับว่าตัวดนตรีจริงๆแล้วเนี่ยจะประกอบไปด้วย ส่วนสำคัญอยู่ 2-3 ตัวด้วยกันนะครับอันแรกก็คือจังหวะ จังหวะตัวนี้นี่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า beat เนี่ยนะฮะเราจะใช้ในการเคาะนะครับจังหวะหรือการเคาะเนี่ยอย่างเช่นเคาะ 1 2 3 4นะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เรามีเครื่องดนตรีอย่างเช่นเปียโนไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีสัญญาณเคาะนะฮะให้ว่า ความเร็วนะฮะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ในส่วนของระยะเวลานะครับหรือ duration duration นี่ก็คือระยะเวลาว่าจะสั้นหรือยาวอันนี้ขึ้นกับ ในส่วนที่หนึ่งก็คือจังหวะในการเคาะด้วยนะครับว่าจะเคาะกี่ครั้งเนี่ยนะฮะสมมติว่าเสียงโดเนี่ยก็โด2 3 4นะฮะก็คือมี4ครั้งในการเคาะเนี่ยนะครับหรือจะเป็นโด2 3หรือจะเป็นโด2นะฮะก็มี2จังหวะ นะฮะ4จังหวะ3จังหวะหรือ2จังหวะก็แล้วแต่อันนี้เป็นระยะเวลาว่าจะเคาะนานเท่าไหร่นะครับเพื่อจะทำให้มี จังหวะในการ สัมพันธ์ กับตัวโน้ตแล้วก็เพลงที่เขาร้องนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือระดับเสียงนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า pitch นะฮะ ว่าจะเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำก็จะไล่ตั้งแต่เสียงต่ำก็จะเป็นโดนะฮะโดเรมีฟาซอนลาทีโดโดหลังนี่ก็จะเป็นโดไปเลยนะฮะก็คือเสียงโดจะเป็นเสียงสูงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ในซีดีชุดนี้เนี่ยผมก็จะยกตัวอย่างคีย์บอร์ดของเปียโนนะฮะเพื่อที่จะสามารถที่จะทำให้ท่านเข้าใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในซีดีชุดนี้ก็พยายามที่จะ ทำให้ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ทฤษฎีดนตรีได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับท่านที่เล่นดนตรีมีเครื่องดนตรีอื่นๆเช่นเปียโนกีตาร์เนี่ยก็สามารถที่มาดูตรงนี้ได้จะทำให้สามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของโน้ตนะฮะได้ดีขึ้นเรื่องคอร์ดนะครับต่างๆพวกนี้นะครับแม้ทั้งท่านที่ ต้องการที่จะนำไปใช้ในการสอบนะครับซึ่งจะ เวลาที่เราไปดูข้อสอบจะรู้สึกว่าโอ้โหมันยากมากนะฮะเวลาไปเรียนเนี่ยนะฮะอาจารย์ก็จะมีวิธีการสอนแต่ว่าผมจะพยายามที่จะสรุปแล้วก็มีเทคนิคในการจำต่างๆพวกนี้นะฮะทำให้ท่านสามารถที่จะทำข้อสอบได้แน่นอนนะครับ ก็ค่อยๆดูไปในแต่ละเรื่องนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ น่าสนใจก็คือตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยฮะที่ควรจะมีไว้นะครับก็จะขอแนะนำสัก 2-3 ตัวด้วยกันเป็นตัวที่ ท่านที่เรียนทฤษฎีดนตรีในชุดนี้ไปแล้วเนี่ยนะฮะถ้าจะมีตัวโน้ตต่างๆพวกนี้เนี่ยก็ลองใส่ตัวโน้ตในโปรแกรมที่ว่าเนี่ยนะฮะเข้าไปแล้วก็ลอง play ดูนะครับและตัวแต่ละโปรแกรมตัวนี้ก็สามารถที่จะ record ได้ว่าในเสียงนี้นะฮะเสียงนี้ออกมาจะเป็นยังไงบ้างจังหวะในการที่เราเคาะเองเนี่ยนะครับเขาจะมี โชว์ขึ้นมาให้มีเสียงมาให้แล้วสามารถที่จะ save record เฉพาะเสียงก็ได้ หรือทั้งตัวโน้ตอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ตัวแรกที่ขอแนะนำก็คือ Finale นะฮะเป็นตัวที่รู้สึกบ้านเราได้รับความนิยมมากพอสมควรนะครับ เป็นตัวที่ใช้งาน ปานกลางนะฮะไม่ง่ายมากแล้วก็ ไม่ยากมากนะครับ อันนี้ก็ จะมีหลายเวอร์ชันท่านก็ไปดูเวอร์ชันล่าสุดแล้วกันนะครับ ก็ใช้ได้ทุกเวอร์ชันเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Sibelius นะฮะ Sibelius นี่ก็เป็นอีกของเจ้าหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็จะใช้งานง่ายนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Magic Notation นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่คนส่วนใหญ่จะรู้จักนะครับในระดับกลางๆ แต่ถ้าเกิดเป็นระดับมือโปรนะครับ professional เนี่ยเขาก็จะมีอีกชุดหนึ่ง แต่ตัวนั้นมันจะมี การติดตั้งมีอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ ก็ไม่ขอแนะนำแต่ท่านที่เป็นมืออาชีพเนี่ยท่านก็ไปใช้อีกชุดหนึ่งได้นะครับ แต่ Finale นี่ก็เป็นตัวที่หลายคนก็ใช้กันนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่น่าจะมีไว้นะครับ โดยเฉพาะอันแรกที่ผมพูดถึงเนี่ย ควรจะมีสักอันหนึ่งเพื่อที่จะดูประกอบในเรื่องของ ทฤษฎีดนตรีในชุดนี้ของเรานะครับ ก็ ในแบบฝึกหัดต่างๆ ที่ผมเตรียมไว้ให้เนี่ยนะฮะก็พยายามทำล่วงหน้านะฮะถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับมาดูบทเรียนในแต่ละบท แล้วก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าทำไปแล้วเราก็ไปดูเฉลยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านทำแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยนะฮะรับรองว่าท่านที่ไปสอบเนี่ย จะได้แน่นอนนะครับ เพราะว่า เท่าที่ดูจากข้อสอบแล้วค่อนข้างจะยากนะครับ แต่ว่าผมจะบอกวิธีง่ายๆ เป็นเทคนิคเลย ซึ่งท่านจะไปอ่านในหนังสือเนี่ยในท้องตลาดเท่าที่ดูเนี่ยก็หายากนะครับ